เกษตรทำเงินกันบ้างดีกว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปดูเรื่องของการเพาะเห็ดเขาบอกว่าเห็ดร้อนสร้างรายได้ดี
ค่ะ เห็ดร้อน
ต้องเพาะปลูกยังไง
ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำติดตามกันเลยในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สมจิตฟาร์มเห็ดกบินตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่39หมู่11ตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเจ้าของบ้านคุณสมจิตน้อยท่าราชได้ใช้พื้นที่บริเวณบ้านทำฟาร์มเห็ดร้อนและเห็ดเย็นซึ่งเห็ดร้อนจะชอบอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนชื้นอย่างเช่นเห็ดขอนดำเห็ดขอนขาวและเห็ดบด ส่วนเห็ดตระกูลเย็นล่ะมีอะไรบ้างครับ
เห็ดตระกูลเย็นค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย นางฟ้าภูฐาน เป่าฮื้อนางลม หลินจือค่ะ
โดยคุณสมจิตบอกว่าการเพาะเห็ดนั้นไม่ยากโดยเริ่มจากการใช้วัสดุจากขี้เลื่อยไม้ยางพาราหรือไม้เบญจพรรณปูนขาวรำข้าวและธาตุอาหารต่างๆผสมให้เข้ากันจากนั้นก็นำมาบรรจุใส่ถุงนำสำลีอุดแล้วปิดฝาซึ่งจะช่วยป้องกันแมลงและเก็บความชื้นด้วยครับ หลังจากนั้นก็นำถุงเห็ดไปนึ่งด้วยโรงนึ่งไอน้ำ
อันนี้นึ่งแบบใช้น้ำค่ะ110 องศา
โดยจะนึ่งนาน 6 ชั่วโมงหลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็จะทำการหยอดหัวเชื้อข้าวฟ่างใส่ลงถุง 20-30 เมล็ดและก่อนจะหยอดเนี่ยจะต้องมีการฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำถุงเห็ดไปบ่ม 30-45 วันแล้วนำไปใส่โรงเรือนที่เก็บความชื้นพร้อมกับรดน้ำทุกวันว่าแต่รดเวลาไหนบ้างครับ
หน้าร้อนอย่างนี้ก็3 เวลา เช้ากลางวันเย็นค่ะ ความชื้นก็จะได้สม่ำเสมอค่ะ
เมื่อเห็ดออกดอกแล้วก็จะเก็บขายที่ตลาดซึ่งการเพาะเห็ดขายของคุณสมจิตเนี่ยสามารถสร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ โอ้ ว้าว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  เห็ดนะ
ไม่มันมีเห็ดร้อนแล้วมันก็มีเห็ดเย็น
<laughs> ใช่ไหมเพิ่งรู้เหมือนกัน
เขาเรียกเขาแยกกันแบบนี้เนาะเพิ่งรู้เหมือนกันอะลองดูเผื่อจะได้ไอเดียสำหรับใครที่สนใจแต่ว่าการเพาะเห็ดเอาจริงๆต้องศึกษาหาข้อมูล
อืม ครับ จริง
แล้วก็เรื่องของความสะอาดหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะคะไปดู
สำคัญมาก